มีลูกค้าให้มารีวิวชุดงบสี่หมื่น
สี่หมื่น อ๋อโอเคโอเคจัดให้จัดให้โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมขอบคุณนะครับลูกค้านะครับที่สอบถามกันเข้ามางบ สี่หมื่น นะครับงบ สี่หมื่น ได้เป็นชุดเครื่องเสียงเนาะอ่าได้เป็นชุดเครื่องเสียงเดี๋ยว สี่หมื่น เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าร้านฮิปโปเราจัดชุด สี่หมื่น มีชุดไหนบ้างนะครับอันนี้เป็นแนวทางให้ลูกค้านะครับที่กำลังหาชุดเครื่องเสียงมาใช้งานนะครับผมในราคา สี่หมื่น บาท เรามาเริ่มชุดนี้ดีกว่านะครับผมชุดแรกเป็นชุดลั่นดนใจครับชุดนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับอยู่ในช่วง สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ต้นๆนะครับผมประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับผมก็มีอะไรบ้างในชุดนี้ก็จะมี power mix ครับตัวนี้ชุดนี้ใช้เป็น power mix ครับผมหนึ่งตัวนะครับ จี ที สี่พันห้าร้อย ตัวนี้มี cross ในตัวนะครับผมมีช่องไมค์แปดช่องรองรับบลูทูธ ยู เอส บี นะครับผมเสียงกลางครับเป็นตัว เอ็น พี อี ตู้พลาสติกนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับผมตัว ที แอล นะครับหนึ่งห้าแล้วก็ตู้เบสครับเป็นตู้ บี บี สิบแปด นิ้วนะครับผมของ เอ็ม พี Power สองใบนะครับตัวนี้ก็พร้อมสายสัญญาณพร้อมสายลำโพงนะครับผมก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับชุดแรกนะครับผมชุดต่อมาครับชุดลั่นทั้งงานครับผมตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ ครับมีมิกเซอร์ครับหนึ่งตัวแฟนซีสี่ หนึ่งเครื่องพร้อมสายสัญญาณ Power Amp ครับเป็นของ MyNPE ครับ ดี สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ครับผมหนึ่งแท่นสี่ Channel มี cross ในตัวนะครับตัวนี้ตัดความถี่ได้ตู้เบสครับเป็นตู้ของ Hippo ครับตัวนี้จะเป็นตัว Turbo Thunder แปดนิ้วสองใบเสียงกลางก็จะเป็นตัว Hippo เหมือนกันครับเสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับผมชุดนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ ต่อมาครับเป็นชุดครอบครัวหรรษาอันนี้ใช้ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ Power Mix เพียงหนึ่งตัวของ Microtech เอ จี แปด พี นะครับผมตู้ลำโพงครับ เอ็น พี อี ตัว เอ็ม เอ หนึ่งห้า แล้วก็ตู้เบสก็จะเป็นในส่วนของ บี บี สิบแปด นิ้ว เอ็ม พี Power ชุด สองคูณสอง นะครับ Power Mix เพียงหนึ่งตัวมี cross ในตัวตัดความถี่ได้ตัวนี้มีรีวิวใน YouTube ที่ผมทำไว้นะครับผมการใช้งานชุดนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมอ่ะมาฝั่งนี้กันนะครับในราคาหมื่น เกือบเกือบสองหมื่นนะครับ เอาชุดนี้นะครับผม เป็นชุดเปียกกระจายในงานในห้องประชุมนะครับงานในห้องในอาคารในโดมนะครับแนะนำเลยชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับผมมีอะไรบ้างตู้ขนาดสิบนิ้วครับสองใบ พร้อมขาตั้งสองตัวมิกเซอร์ จี เอ็กซ์ ศูนย์หก ตัวนี้ช่องไมค์สี่ช่องใช้งานแบบเหลือๆเลยงานเล็กๆนะครับไมค์สี่ตัว อี คิว สองตัวนะครับ low กับ high รองรับบลูทูธ ยู เอส บี ครับผมใช้งานง่ายๆใน rack ก็จะมี cross หนึ่งตัว Power เอ็น ที เอส สี่ Channel หนึ่งตัว เบสเป็นออเดอร์หก สิบสองนิ้วนะครับสองใบ เสียงกลางก็สิบนิ้วนะครับชุดนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เสียงจัดเต็ม สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชุดนี้นี่ใช้งานง่ายๆอีกหนึ่งชุดเลยเป็น power mixer ของ จี ที แปดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เลย อ่าแรงนะครับตัวนี้แรงครับใช้งานง่ายๆต่อด้านหลังปุ๊บไปลำโพงดังเลยครับตัวนี้ก็เสียงกลางเป็นตู้ไม้ครับ อ่าตู้ไม้เป็นของ จี ที เอ ครับ สองใบแหลมจรวดเสียงกลาง ดอกของอบอ้อมนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตู้เบสเป็นออเดอร์หก สิบห้านิ้วครับสองใบนะครับผมชุดนี้เบ็ดเสร็จพร้อมสายลำโพงครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะต่อมาครับฝั่งนี้ เอาสักหน่อยหมื่นสี่สี่เก้าครับผมเผื่อลูกค้าชมคลิปยาวๆแล้วก็อยากดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้เป็นชุดอะไรนี่ร้องมันนะครับผมเล็กๆครับในงานในห้องประชุมนะครับงานที่ห้องไม่ใหญ่มากเกินไปครับชุดนี้เอาอยู่นะครับผม อ่าชุดนี้ก็ Power Mix ครับ จี ที หกสองศูนย์ หนึ่งตัว ตู้ลำโพงเสียงกลางสิบนิ้วครับของ Hippo พร้อมเสา ตู้เบสสิบสองนิ้วครับ สองใบ ชุดนี้ก็พร้อมสายลำโพงครับเอาไว้เลยครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่จำๆเลยตัวนี้ครับผม ต่อมาครับ อ่าชุดนี้ครับผม ดังไกลลั่นทุ่ง บี สอง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่าตัวนี้ก็มีตู้เสียงกลาง พี เอส สิบสอง นิ้วสองใบ นะครับแล้วก็ตู้ F-Horn นะครับผม F-Horn อาจารย์อีทสิบห้า นิ้วนะครับตัวนี้ตัวเล็กสองใบครับผมในชุดเครื่องมีอะไรบ้างใน rack ตัวนี้ก็จะมีมิกเซอร์ครับ Hada Expo ตัว เอ็ม เอ็ม สี่ ดี สองช่องไมค์ครับผมเอฟเฟกต์เก้าสิบเก้า โปรแกรมรองรับบลูทูธ ยู เอส บี ครับผมใน rack ก็จะมี cross หนึ่งตัว ไมค์ เอ็น บี อี สองทางแล้วก็จะมีขุมพลังก็จะใช้เป็นแอมหนึ่งตัว Switching Class D สามสองศูนย์สอง ของ เอ็น ที เอส หนึ่งตัวครับผมพร้อมสายลำโพงครับชุดนี้ จัดไปเลยครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมต่อมาครับชุดสุดท้ายนะครับผมเป็นชุดเสียงดีเกินงบนะครับผมตัวนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมตัวนี้ก็เป็นชุดสองคูณสองครับตู้เสียงกลางครับสิบนิ้วมิโมซ่านะครับผมสองใบนะครับเป็นตู้ไม้พร้อมขาตั้งครับ ตู้เบสครับสิบห้านิ้วสองใบ อ่าแล้วก็ชุดเครื่องครับมีมิกเซอร์ครับมิกเซอร์นี่จะเป็นตัวของ iPEC ไอ พี เอ็ม สี่ นะครับสี่ช่องไมค์มีคิวสองชั้นรองรับบลูทูธ ยู เอส บี ครับผมแล้วก็คุ้มพลังจะเป็นในส่วนของ Pro Eurotech ครับ Pro สองพันห้าร้อย ข้างหนึ่งเราขับเบสข้างหนึ่งเราขับกลางมี cross ตัดในตัวนะครับเราใช้ cross ในตัว power amp เลยตัวนี้นะครับผมชุดนี้ครับผมเสียงดีเกินงบนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นชุดที่ผมเสนอมาเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงบหมู่บ้านงบต่างๆที่ออกมาครับลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหานะครับหรือทำใบเสนอราคาได้ที่ร้านที่โปรเรานะครับเข้ามาดูกันได้นะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทีนี้ก็ผมช่างพองนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าผมสวัสดีครับ